สวัสดีครับ ครูพักลักจำ by PingPong นะครับผมกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ ก็ตามชื่อคลิปนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการสาธิตนะครับผมการต่อสายใช้งานสำหรับลำโพงนะครับผมดอกลำโพงนะครับที่เป็นแบบ วอยด์คู่นะครับผมนี่นะฮะก็คือสองชุดนะครับผมมีบวกมีลบฝั่งขวา มีบวกมีลบฝั่งซ้ายนะครับ ก็ดูสเปคดอกนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าเป็นสี่โอห์มบวกสี่โอห์ม impedance นะครับผมก็คือค่าความต้านทานนั่นเองนะฮะทำไมดอกลำโพงนะครับถึงถึงมีสองไวมีหนึ่งไวนะครับผมส่วนใหญ่หนึ่งไวเนี่ยเราก็จะเห็นทั่วไปเนาะนะครับแต่ว่าจะเป็นสองไวเนี่ยมีไว้ทำไมนะฮะก็สองไวนะครับเขาเอาไว้เลือกเล่นเกี่ยวกับค่าความต้านทานนะครับผมซึ่งมันจะดีไซน์ได้นะครับสำหรับดอกเดียวนะครับเพราะว่าตู้บางตู้นะครับที่เรารู้กันเนาะว่าตู้นี้นะครับเหมาะกับสี่โอห์มตู้นี้นะครับเหมาะกับสองโอห์มตู้นี้นะครับเหมาะกับแปดโอห์มนะครับผมนะฮะในการดีไซน์ของดอกนี้ก็คือมันสามารถเลือกเล่นโอห์มได้นะครับส่วนใหญ่นะฮะที่เราจะใช้ก็ไม่สี่โอห์มก็แปดโอห์มหรือสองโอห์มก็มีอยู่สามค่านี่แหละครับผมนะฮะวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการสาธิตการต่อนะครับว่าเอสี่โอห์มออกยังไงแปดโอห์มออกยังไงแล้วก็สองโอห์มออกยังไงนะครับโอเคนะฮะซึ่งคลิปก่อนอันนี้ผมเคยได้บอกว่าวิธีการคำนวณเนาะว่าการขนานการอนุกรมนะครับผมค่าที่ได้เนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับโอเคนะครับจำไว้นะครับว่าสองฝั่งนะครับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือสี่โอห์มนะครับการต่อใช้งานก็คืออ่าเดี๋ยวเราจะเป็นสองโอห์มก่อนนะครับเริ่มจากต่ำเลยนะฮะสองโอห์มก็คือการเอาสี่โอห์มกับสี่โอห์มเนี่ยมาขนานกันนะครับก็คือจากสูตรเนาะจากสูตรก็ที่บอกครับผมอ่าเอาสี่คูณสี่นะครับผมแล้วก็ส่วนด้วยสี่บวกสี่ สี่คูณสี่ก็จะเป็นสี่สิบหกนะครับส่วนด้วยแปดนะครับผมแปด สอง สิบหกก็จะกับสองโอห์มเนาะเพราะฉะนั้นก็คือการขนานนั่นเองฮะการขนานนะครับผมก็คือการที่เราเอาบวกนะครับอ่าบวกนะครับผมไปเข้ากับบวกนะครับผมสมมุติว่าเราเนี่ยมีลำโพงสองดอกสองชุดนะแบ่งครึ่งเลยแล้วกันแบ่งครึ่งเลยแล้วกันอ่าบวกดอกแรกมาเข้าบวกดอกที่สองแล้วก็ลบดอกแรกนะครับลบดอกแรกมาเข้าลบดอกที่สองนะครับนี่นะฮะแบบนี้นะครับผมก็คือบวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับตัวนี้ครับเราจะได้เป็นสองโอห์มนะครับผมสิ่งที่เราจะไปต่อใช้งานก็คือเอาก็ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็เลือกไปใช้เลือกเอ่อเลือกต่อไปใช้งานได้เลยครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าเอาไปต่อกับแอมเนาะก็ได้เป็นสองโอห์มนะครับดอกนี้มีค่าสองโอห์มนะครับโอเคครับผมโละครับผมต่อไปนะครับ อ่ะโอเค ต่อไปนะฮะ ในการเลือกใช้ สี่ โอห์มนะครับผม สี่ โอห์ม โอ้ ตู้นี้เหมาะกับ สี่ โอห์มมาก สี่ โอห์ม ก่อนนี่เลยครับ ฝั่งเดียว นี่เลยนะฮะ ฝั่งเดียวเลยนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับ เลือกได้เลยครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ออกไปก็คือเอาไปต่อกับแอมป์ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครจะบิดผิวอย่างเมื่อกี้นี่ก็คือเอาไปต่อ สอง โอห์ม แล้วก็เอาไปขั้น อ่า อนุกรมกับ R dummy ที่เป็น สอง โอห์ม อ่า อนุกรมนะครับ ก็จะเป็น สี่ โอห์มนะครับผม แต่ง่ายที่สุดคือแบบนี้ครับ เลือกใช้ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง สี่ โอห์มครับ ง่ายๆนะครับ ต่อไปครับผม จะเป็นแบบอนุกรมนะครับ อนุกรมนะครับผมที่ผมเคยบอกไปก็คือจากสูตรนะครับ อนุกรมก็คือ อ่า สี่ โอห์ม บวก สี่ โอห์ม ก็คือเป็น แปด โอห์มเลยนะครับ ค่าง่ายๆนะฮะ โอห์มบวกโอห์มเป็นแปด อ่า เป็นค่าสูงขึ้นนะครับผม นี่นะครับ การอนุกรมก็คือ เอาบวก อ่ะ แบ่งครึ่งเหมือนเดิมนะครับ แบ่งครึ่งดอกนะครับ บวกดอกแรกไปเข้าลบ ดอกที่สอง นี่นะฮะ เราแบ่งครึ่งแล้วเนาะ เป็นระบบสองดอกนะครับ บวกดอกแรกไปเข้าลบดอกที่สอง แล้วก็ลบของดอกแรกนะครับ ไปเข้าบวกดอกที่สองครับ นี่นะครับ มันจะวนเป็นวงกลมนะฮะ สังเกตนะฮะ คำว่าอนุกรมนะครับ นี่ครับ บวกมาเข้าลบ แล้วก็จากลบไปต่อบวก แล้วก็บวกกลับไปเข้าลบอีกนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ เราเอาไปใช้งานก็คือเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะ เช่นเดิมครับ ก็ต่อไปเลยครับ ต่อไปใช้งานได้เลย นี่นะครับ โอ้ย หลุด อึ๊บ อ่ะ โอเค เอาแค่พออยู่นะครับ แค่พอสาธิตนะครับ นี่นะฮะ เราก็เอาคู่นี้นะครับ ไปต่อกับแอมใช้งาน ก็จะได้เป็น แปด โอห์มนะครับ โอเคไหมครับผม มีใครสงสัยหรือว่า อ่า ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ นะครับผม ก็สิ่งสำคัญนะครับ ในการที่เราเลือกใช้โอห์มนะครับ ก็ อ่า เช่นเดิมอย่างที่บอกนะครับ ก็คือความเหมาะสมของตู้ตู้นั้นนะครับ ว่าค่าความต้านทานเท่าไหร่ที่มันทำให้เสียงออกมาดีนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราแบบมีตู้แล้วก็ เอ้ย เราอยากได้ดังๆ สองโอห์มอย่างเดียวเลยก็บางทีตู้มันอาจไม่รองรับนะครับ โอเคนะฮะ ลองเอาไปเลือกใช้ปรับใช้กันได้นะครับผม โอเค วันนี้ครูพักลักจำ by PingPong ก็ขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ปุ่ม Super Thanks นะครับ ถ้าใครมีความเมตตากรุณาก็กดให้มากันได้นะครับผม โอเคครับผม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย เยี่ยม